นะคะสวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะคะ คลิปวิดีโอคลิปสุดท้ายของเดือนมกราคมสัปดาห์ที่ 4 เนาะนะคะเราจะเข้าสู่อันนี้จะเป็นเนื้อหาของบทที่ 4 นะต้องบอกก่อนนะคะ คือก่อนหน้านี้เราอยู่บทที่ 3 กันเพราะว่าครูทบทวนเนื้อหาที่จะใช้สอบในการสอบกลางภาคนะคะนักเรียนแต่ตอนนี้คือครูไปบทที่ 4 สัปดาห์นี้เราเข้าบทที่ 4 เนาะเพราะว่าเนื้อหาครูค่อนข้างเคลียร์เรียบร้อยแล้วคนที่ดู สอบได้แน่นอน นะคะอ่ะบทที่ 4 นะ จะเข้าไปสู่เรื่องของบริการของอินเทอร์เน็ตเลยนะคะบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยนักเรียนเข้าใจดีอยู่แล้วเนาะมันไม่ใช่เพียงแค่พื้นที่สำหรับการเล่นเกมออนไลน์อย่างเดียวนะคะบางคนติดเกมออนไลน์จนไม่อยากจะมาโรงเรียนจริงๆแล้วบนอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้มีเพียงแค่นั้น นะมันทำได้หลายๆอย่างมากๆเลย นะคะแต่ หลักๆแล้วบริการบนอินเทอร์เน็ตจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะคะ1ก็คือด้านการสื่อสาร 2 ด้านข้อมูลด้านการสื่อสารคืออะไรพูดคุย นะคะพูดคุยสื่อสารคือการพูดคุย พูดคุยนะคะพูดคุย ด้านข้อมูลคืออะไรข้อมูลก็คือค้นหา อักษร ค้นหาอักษร นะคะ แต่จริงๆแล้วนักเรียนต้องรู้นะคำว่าข้อมูลเนี่ยมันแบ่งออกเป็นได้ตั้ง4อย่างเนาะ ข้อมูลภาพข้อมูลเสียงตัวเลขตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ให้เป็น keyword แบบนี้แล้วกันเนาะถ้าสื่อสารก็คือการพูดคุย ถ้าบริการด้านข้อมูลคือค้นหาตัวอักษรโอเคนะคะ อ่ะไปต่อเลย ต่อไปนะคะบริการการสื่อสารนะคะด้านที่1เราจะอยู่ในด้านที่1นะคะด้านที่1นะ ก็คือบริการด้านการสื่อสารนะคะด้านการสื่อสาร บริการด้านการสื่อสารนะคะมีอยู่4-5 อย่างอันแรก อันที่1จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์คือ อีเมล ใครจำไม่ได้ให้จด เลคเชอร์ลงหนังสือ นะคะ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์คืออีเมลการตั้งกลุ่มสนทนาคือแชท นะคะแชทนะแชทรู้จักแชทไหม แชท message แชทไลน์เนี่ยคือตั้งกลุ่มสนทนานะคะ โอเคกระดานข่าวคือการโพสต์ Facebook อะที่นักเรียนเอารูปภาพไปโพสต์ไปอัพลงแล้วรอคนมาคอมเมนต์น่ะ นะคะอันนี้บริการสนทนาออนไลน์สนทนาออนไลน์ก็จะลักษณะคือแชท มีแชท2แชทนะ ตั้งกลุ่มสนทนากับสนทนาออนไลน์นะคะ Telnet Telnet คือการติดต่อใช้บริการเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ระยะไกลเพื่อใช้งานข้อมูล มี 2 3 4 5 ไอตัว 5 อย่างเนี้ยนักเรียน จำดีๆนะ นักเรียนจำดีๆนะคะ Telnet เพื่อใช้งานข้อมูลที่อยู่ในเครื่องก็คือในการอัปโหลดดาวน์โหลดอัพ แล้วก็ ดาว อัพดาว เป็นการติดต่อใช้บริการที่อยู่ระยะไกลเพื่อใช้งานข้อมูลที่อยู่ในเครื่อง โอเคนะ 5 อย่างนี้นักเรียนจำให้ได้นะคะอิเล็กทรอนิกส์ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์คืออีเมล สนทนาคือแชทกระดานข่าวคือโพสต์ Telnet ก็คือการขออัพขอดาวข้อมูลเครื่องอีกเครื่องหนึ่งที่อยู่ในระยะใกล้หรือไกลในระยะไกล นะคะ ไปต่อเนาะ คราวนี้บริการด้านข้อมูลมีอะไรบ้าง บริการด้านข้อมูลนะคะบริการด้านข้อมูลมีการโอนย้ายไฟล์การสืบค้นข้อมูลการดูสื่อต่างๆการค้นหาข้อมูล โอนย้ายไฟล์อัป โหลด อัพดาวมาอีกแล้วเห็นไหมอัพดาวมันอยู่ได้2ที่นะคะอัพดาว อัปโหลดดาวน์โหลดคือการโอนย้ายไฟล์สืบค้นข้อมูลก็ตามชื่อเลยค้นหาข้อมูลสืบค้นข้อมูลนั่นแหละเหมือนกันไอ้เจ้าตัวนี้2อันเนี้ย นะ2ตัวนี้นะคะเนี่ย มันจะลักษณะคล้ายๆกันโอเคนะก็คือหาข้อมูลนั่นแหละดูสื่อต่างๆเนี่ยก็คือ YouTube ฟังเพลง ฟังเพลง แล้วก็ดูหนัง อย่างเงี้ย โอเค นะคะ อันนี้ด้านข้อมูลนะจำให้ดีๆนะลูก ว่าด้านข้อมูลมีอะไรบ้างนะคะด้านสื่อสารมีอะไรบ้างโอเคนะ ไปต่อนะคะ อันนี้จะเป็นคร่าวๆก่อนนะลูกนะคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกทีในห้องเรียน คราวนี้บริการของ Google อันแรก ครูชอบในเรื่องนี้เพราะว่าอะไรเพราะจริงๆแล้วบริการของ Google มันเยอะมาก และมันใกล้ตัวมากเป็นประโยชน์มากนะแต่ต้องใช้ให้เป็นนะบอกก่อนยิ่งโดยเฉพาะอันแรกเลยของคือเราก็คือ อะไรคะลูก Google Map รู้เนาะ Google Map เกี่ยวข้องกับอะไรนะ เดิน ทาง ใช่ไหมประโยชน์ในด้านการเดินทางเกี่ยวข้องกับแผนที่ ถ้าในข้อสอบเขาถามนักเรียนนะลูกถามว่าเอ้า Google Map เกี่ยวข้องกับอะไร คำตอบคือการเดินทาง ค้นหาเส้นทางก็คือการเดินทางนั่นเอง แล้วเป็นแอปลักษณะไหน แอปลักษณะแผนที่ที่ระบุว่า ใกล้ไกลกำหนดระยะต้นทางกำหนดไปถึงระยะปลายทางว่าระยะจากต้นทางไปถึงปลายทางระยะห่างกี่กิโลเมตร จะต้องใช้เส้นทางใดในการเดินทางบ้างอย่างนี้นะคะ และคำนวณได้ว่าเส้นทางไหนรถติดพื้นที่ไหนก่อสร้างอย่างเงี้ย นะคะมีเสียงพูดด้วยเนาะว่าอีก500เมตรเลี้ยวขวาอีก400เมตรเลี้ยวซ้ายอะไรแบบนี้นะคะเป็นบริการที่ดีมากแต่บริการที่ดีจะต้อง ใช้ให้เป็น นะไม่ใช่ว่าเรามีแอป Google Map แล้วไปไหนก็ได้ก็จริง แต่ไม่ใช่เชื่อมันอย่างเดียวนะ ข้อเสียมันก็มีนะคะบางคนหลงเพราะ Google Map นะเพราะอะไรเพราะฟังมันอย่างเดียวไม่ดูป้ายเนาะมันก็พาทะลุไปในหมู่บ้านต่างๆไปทางแคบๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้การเดินทางของเราไม่สะดวกจากที่คิดว่าน่าจะเร็วกว่าเดิมกลายเป็นช้ากว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทั้งหมดทั้งมวลนะมันมีทั้งด้านที่ดีและด้านที่เสียนักเรียนจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนให้รู้วิธีการใช้ที่ถูกต้องโอเคนะ วันนี้นะคะครูก็จะจบที่ Google Map ก่อน เนาะ Google Map ก่อนแล้วเดี๋ยว ในคาบที่โรงเรียนเดี๋ยวครูจะมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเปิดรูปให้ดูเปิดข้อมูลให้ดูเนาะ แล้วจะต่อที่ Google Earth นะคะ อย่าลืมว่าเปิดเทอมไม่ใช่เปิดเทอมเจอกันเปิดเรียนเจอกันจะต้องสอบกลางภาคใครที่ยังดูเนื้อหาก่อนหน้านี้ไม่เข้าใจกลับไปดูนะลูกนะบอกเพื่อนบอกอะไรดูแล้วก็แบบทดสอบนะคะใน Google Form นะลูกนะอย่าลืมไปทำนะลูกนะวันนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันในห้องเรียนวันจันทร์นะลูกในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ